ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการแก็ดใจทางช่องเกเจและ108share นะครับ คลิปนี้จะมา โชว์ มาแสดง อภินิหาร <laughs> หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นบั๊กก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันดีสำหรับการใช้งานแบบเรานะ ส่วนตัวของเรามันดีนะครับ ก็คือ การใช้ไมค์ ของ Lonzuer สองตัวนะครับ ให้เสียงมันเนี่ยไปออกที่ลำโพง ทั้งรุ่นที่รองรับไมค์หนึ่งตัวและรองรับไมค์สองตัวนะ ทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันและต่างรุ่นแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือ งงไหม แบบว่ามันจะมีการสองตัวสองตัวอะไรเงี้ยนะครับ คือลำโพงสองตัว ไมค์สองตัว ไมค์สองตัว เสียงไปออกลำโพงสองตัว โดยที่ไม่ต้องต่อสายอะไรเลยนะครับ นี่ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเลย แม้กระทั่งสายชาร์จก็ไม่ได้เสียบอยู่ตอนนี้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่ามันทำแบบนั้นได้จริงนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจของ แบรนด์หรือเปล่าที่จะให้ อนุญาตให้ไมค์สองตัวเนี่ย หรือมากกว่านั้นนะครับ ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่มีกำลังพอที่จะซื้อมาทดสอบมากกว่า 2 ตัวแล้ว เพราะ 2 ตัวเนี่ยตัวละเกือบพันนะครับ รวมๆก็คือ 2,000 นะเกือบ 2,000 นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่ามี 3 ตัว มีมากกว่า 2 ตัวอะไรเงี้ย เสียงจะ มาออกที่ลำโพง Lonzuer รุ่นที่รองรับไมค์ เอาเป็น รองรับไมค์สองตัวก่อนละกัน ไม่มั่นใจว่า รุ่นที่รองรับไมค์หนึ่งตัวเสียงมันจะ เสียงจากไมค์อ่ะมันจะไปแสดงผลได้หรือเปล่า มันจะไปดังได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเอาแค่นี้ก่อนเนาะก็วิธีการเนี่ย คือ เราก็ปรับอันนี้ได้ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูยังไม่ลองลึกขนาดนั้นเหมือนกันอ่ะดูตัวแรกก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัว A นะ ตัวที่แบบว่าเชื่อมต่ออยู่ใน Channel A นะ เช็คเช็คเช็คทดสอบทดสอบ โอเค แบบนี้มันลำโพงมันตั้งอยู่ใกล้ใกล้กัน อาจจะรู้สึกว่า แต่ว่า defect ตอนนี้ถ้าใครสังเกตนะฮะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เสียงสั่นๆนะครับ ซึ่งก็คือ running นะ เราไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวจะทำการ เคลมกับทางบริษัทอยู่นะครับ เห็นไหม <laughs> เสียงสั่น โอเค ตอนนี้ยังดูไม่ออกยังแยกไม่ออกใช่ไหมว่าเสียงมันออกจาก ลำโพงสองตัวจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลดเสียงจาก ลำโพงทีละตัว เริ่มจากตัวนี้นะ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบ ตัวนี้ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง ทดสอบ อ๋อ ขอโทษ คำว่า volume เนี่ยคือ volume ของดนตรี ไม่ใช่ volume ของไมค์ <laughs> นะ นึกว่ามันเป็น master ไง เออ มันไม่ใช่ master volume นะครับอันนี้ โอเค เอาใหม่ เราลดเสียงนะ ลดเสียงตัวนี้ เช็ค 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 นี่ อันนี้ volume อยู่ที่ 0 นะครับ ตัวนี้ volume อยู่ที่ 10 ก็สุดเสียงเลย เดี๋ยว test ให้ดูอีกทีหนึ่งเรื่องเสียงสั่น เสียงพลิ้วนะ สั่นจริงนะ ไม่ได้ใส่ลูกคอ <laughs> โอเค ต่อไปเป็นเพิ่มเสียงตัวนี้ เช็ค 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 ทดสอบ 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 นะครับ โอเค ผ่านไปสำหรับตัวแรกนะ ต่อไปตัว B สีแดงนะครับ เช็ค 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 ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบ เห็นไหม คือมันอาจจะเป็น error อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ คือถ้าเกิดว่ามีการใช้ชุดลำโพงไมค์และชุดลำโพงและไมค์ของ Lonzuer สองตัว สองชุดใกล้ๆกัน โดยที่เขาไม่ได้อยากจะให้เสียงของแต่ละชุดแต่ละคนน่ะมากวนกันอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นปัญหานะ ถ้าเกิดว่าเข้าไปดู เคยเข้าไปดูไลฟ์ขายลำโพงของ Lonzuer ในช่อง Easy and Perfect นะครับ TikTok อะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่ามีปัญหานี้เกิดขึ้นบ่อยๆ คือเสียงของทีมขายหนึ่งมากวนเสียงอีกทีมขายหนึ่งอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดี แต่ส่วนตัวเนี่ยสำหรับเราอ่ะมันดี เพราะว่าเวลาที่เรานำไปใช้งานอะไรเงี้ย คือด้วยความที่หมามันจะเข้าบ้าน มันหนาว ให้เข้าประตูก็ไม่เข้า แล้วมันก็จะกระโดดเข้ามาตอนนี้ แล้วทำให้ลำโพงของเราตกแตก อ่ะ ด้วยความที่หนึ่งคือโอกาสมันน้อยมากที่เขาจะไปจัดประชุมแบบนั้นใกล้ๆกันนะ สองก็คือโอกาสน้อยมากเช่นเดียวกันในการที่เขาจะใช้ชุดไมค์และลำโพงของ Lonzuer นะครับ ที่มันจะไปทำให้เสียงกวนกันอะไรเงี้ย สิ่งไอเดียนี้ของเราก็เลยยัง work อยู่นะครับ แล้ว solution มันง่ายมาก คือถ้าเกิดว่าเราใช้ไมค์กับลำโพงคู่กันเนี่ย มีการเปิดเพลงด้วย เปิดเสียงสุดอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตัวสีเขียวเนี่ย ตัวแนวนอนนะตัวใหญ่130 วัตต์อะแบตมันสูงถึง 18,000 นะครับ ก็สามารถใช้ได้แบบ 4 ชั่วโมงชิวๆ เปิดเพลงดังสุดนะ ใช้ร่วมกับไมค์อะไรเงี้ย โดยที่ไม่เสียบแม้กระทั่งสายชาร์จเลยนะครับ คือขนาดสายชาร์จยังไม่เสียบอะสายอื่นๆนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีการเสียบลืมให้ดู ไม่มีการเสียบสาย AUX อะไรต่อกันเลยนะครับ ด้านหลัง แล้วอันนี้เป็นคนละรุ่นด้วย <laughs> นะความแบบมหัศจรรย์ของมัน ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนละรุ่นเสียงก็ยังออกได้ทั้งสองตัวนะ แต่ว่า เสียงเพลงเนี่ยจะลิงก์ข้ามรุ่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากทำจริงๆนะก็คือแบบอยากถือสองตัวที่ลักษณะ ที่เป็นคนละรุ่นอะไรเงี้ยอยากใช้งานเป็นเซตเดียวกันอะไรเงี้ยก็คือต้องใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า sound card นะครับหรือว่ามิกเซอร์นะเข้ามาช่วยให้ เสียงเนี่ยมันออก ลำโพงทั้งสองตัวเป็นเสียงเดียวกัน เสียงเดียวกันออกลำโพงสองตัวก็คือเราจะลิงก์เสียงเข้าไปที่ ลิงก์เสียงจากมือถือเนี่ย ผ่านบลูทูธหรือเสียบสายก็ได้นะ เข้าไปที่มิกเซอร์แล้วก็ค่อยต่อเอาออกมา ที่ตัวนี้ที่สองตัวนี้นะครับ เพราะว่าลำโพงสองตัวนี้คือมีช่อง AUX in นะทั้งสองรุ่นเลยนะเริ่มตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยนะเขามี AUX in มาให้ ที่เราเคยสงสัยว่า AUX นี้เป็น AUX แบบใดก็คือเป็นแบบ in นะครับนี่ เนี่ย AUX ตัวนี้นะเป็นแบบ in นั่นหมายความว่าเราสามารถซื้อ sound card มาทำให้ลำโพงของเรา ที่ถ้าเป็นตัวเล็กกว่านี้ก็คือ 60 วัตต์ลงมาอะไรเงี้ยเฉพาะ Lonzuer นะ ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกับไมค์ได้ แต่นั่นหมายความว่านอกจาก sound card หรือมิกเซอร์แล้วเราก็จะต้องหาไมค์เพิ่มด้วยอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคอ่ะก็วิธีการ เชื่อมต่อไม่มีอะไรเลยเนาะน่าจะเห็นเมื่อสักครู่ก็คือแค่ถ้าภาษาคอมเขาเรียก plug and play นะครับ อันนี้ไม่ได้เสียบปลั๊กด้วย แค่แบบ on เหรอ switch on อะ switch on ที่ ลำโพงทั้งสองตัว แล้วก็ไมค์ทั้งสองตัว แล้วก็ and play นะครับ on and play switch on and play อะไรเงี้ย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งนั้นนะครับ มีคนโทรมาถามด้วยนะว่า ใช้ไมค์สองตัวให้เสียงออกลำโพง Lonzuer รุ่นที่รองรับไมค์สองตัว ให้เสียงออกเหมือนกัน ให้เสียงไมค์สองตัวเนี่ยไปออกที่ลำโพงสองตัว ทำยังไงทำได้จริงเหรอทำยังไงอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรก็คือแค่กดเปิดที่ไมค์และลำโพงทั้งสองตัว แล้วก็ จวดเลย แล้วก็ดำเนินการเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะโอเคก็จริงๆเคยเกริ่นไปแล้ว เรื่องนี้นะครับตอนที่รีวิวลำโพงนะฮะแต่ว่าไม่ได้ลงลึกนะครับคลิปนี้ก็มาลงรายละเอียดแยกต่างหากเนาะเพราะว่าลำโพงเขากำลังมาแรงแล้วก็คอนเทนต์ ลำโพง Lonzuer และไมค์เนี่ยคือ engagement ดีมาก <laughs> ก็เลยมาต่อยอดนิดนึงนะไม่ว่ากัน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เปลี่ยนตัวบ้าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะหอนมีหอนอยู่นะ เดี๋ยวจะว่าอวยเกินบางคนว่าแบบอุ้ยลำโพงไม่ลำโพง Lonzuer ไม่หอนเลยอะไรเงี้ยหอนถ้าจี้ขนาดนี้ก็หอนอยู่เนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เสียงเหมือนแบบอยู่ในอวกาศเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ซับนะครับไว้พบกันใหม่บ๊ายบาย